คิดอะไรหนึ่งส่วนสี่คืออะไร
ทำหวายเหี้ยสิ
หนึ่งส่วนสี่
หนึ่งหนึ่งต่อสี่อะ
หนึ่งส่วนสี่คือครึ่ง
ร้อยหนึ่ง
โอ้ย
หนึ่งส่วนสี่คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ยคือยี่สิบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่มึงชื่อมึงดูชื่อโครงการ
หนึ่งส่วนสี่ นี่แล้วแบบคนละครึ่งไงแบบจ่ายคนละครึ่ง
ชุมชนสีเขียวแบบสีเขียว
มึงไงคิดอะไร
อะไรเงี้ย
โครงการคนละครึ่งในหมู่บ้าน
คงจ่ายคนละครึ่งในครึ่งนั้นก็ต้องเศษหนึ่งส่วนห้าเอ้ยเศษหนึ่งส่วนสองไม่ใช่เหรอ
เละแล้วเละแล้วเละแล้วหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ย
ส่วนสี่แล้วของมึง
หนึ่งสองไม่มัน
อ้าวก็มาบอกว่า
อีเหี้ย
หนึ่งสี่มัน
หนึ่งต่อสี่
ทำงานไอ้สัส
กว่า
โครงการหนึ่งหนึ่งต่อสี่อ่ะ
ชื่อ
คืออะไร
แถแถ
หนึ่งต่อสี่คืออะไร
หนึ่งส่วนสี่ก็มึงพูด
หนึ่ง
หนึ่งต่อสี่ก็
หั่นขยะ
ต่อสี่ก็คนหนึ่ง
รับคนหนึ่ง
คนหนึ่งรับคนหนึ่งทำไง
เอ้ย
คืออะไรละ
รับขยะไง
อะไรสี่คนทำอะไร
สี่คนก็ช่วยกันรับขยะมาไง
อะไรคนที่หนึ่งอ่ะ
ช่วยกันทิ้ง
จัดจัดการทิ้ง
เปิดเข้ากันดิ
หืมไม่เข้าฮะ ไม่หลอน
เฮียกูว่ามึงเมาใบสีเขียวแน่เลย
ใบเขียว
ใบเขียวอะไร
นั่นไง ข้างหลังมึงใบเขียว
โอ้มึงเมาเมาไอ้นั่นเหรอ
เฮ้ย เอาไงดี
ต้นคริสต์มาสเหรอ
เออ เออต้นคริสต์มาส
เฮ็ดแม่มึง
เอาเอาอะไรดีอะคิดไม่ออกอะ
เฮ้ยเขามีจริตกันมึงต้นคริสต์มาส
คนอะไรครับเมาต้นคริสต์มาสโอ้โหเพื่อนกูแม่งสุดยอดว่ะ เพื่อนกูแม่งเมาต้นคริสต์มาสว่ะ
มันไม่นั่งคุยคนเดียวในกล่องอะนั่งคุยคนเดียว
เนาะ
คิดไม่ออก
มองต้นอะไรนะ
กาชื่อ
ต้นคริสต์มาส
มันมองได้จริงนะ
อ้าวเอามีสาระ
อ้าวอ้าวเอาให้วิชาการแนะนำหน่อยครับ ว่ามันมีสาระเอ้ยมันมีมันมาได้ไง
ทำงานที่อิสระ
เออมึงทำงานเถอะ
เออ
เออทำงานนะมึง
มัวแต่คุยนี่เอาโครงการอะไรโครงการช่างมัน
ได้เวลาไงดีวะได้เวลา
ไง
ใช้เวลา
กูเขียนจริงนะโครงการทำใจ
สักปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี
เขาบอกว่าอะไรนะโครงการพัฒนาชุมชนเหรอพัฒนาชุมชนเหรอ
วางแผนพัฒนาชุมชนและสังคมของนักเรียนให้น่าอยู่
งบประมาณอ่ะ
ยื่นหมู
ต้องทำไงอ่ะ
แสนหนึ่ง
ยื่นแมว
โอ้โหเชี่ยวจากไหนแสนนึง
เออ ยื่นหมู ยื่นแมว
เอ้ยยื่นหมูยื่นแมวทำไม เราจะเอาหมูไปยื่นกับแมว เพื่อเราเอาเนื้อหมูไปยื่นกับแมวเพื่อเราถ้าสมมติเรา
โอ้ยเหี้ย
แค่นี้เองจะทำให้มันยากทำไมวะ
มึงอะไร
อะไรของมึงเนี่ย
สองเหนียง
อ๋อ
เออปฏิบัติธรรมกันเหรอ
อุ้ย อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้
พระเป็นเจ้าของโครงการเหรอ
คือ
ไป
ทำใจให้สงบอะไรนะทำใจให้สงบอะไรนะ
สมาธิเหรอไอ้เหี้ยทำสมาธิมนต์ทำสมาธิเหรอ
เออนั่งสมาธิ นี่
ทำสมาธิใส่มีสติใส่สบง ใส่สบงแล้วส่งพลังจบ
ทำใจให้สงบ ฟังธรรมะ อารมณ์ดี
ติมีปัญญาเกิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยผมเจอโครงการนี้แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
เป็นอะไรอะเมาอะไรอะ
ต้นสนไงไอ้อะโครงการคลองแสคลองสะอาด
ของแสนแสบ
ไอ้คลองสะอาดปลาตัวเฮียชอบอยู่
เอาไปของ
มึงมันไม่ของจอ
โครงการ
นี่ฝึกสมาธิทางธรรมได้ปะวะ
โครงการ
참 많은 듯해서 너 하나. Everything that I want.